Thailand Touring Rider ไปทำRide กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าเขาสก แค่วิ่งก็ WoW จะ WoW ยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันครับ วันนี้เรามี คู่หู คู่เดินทางของผมครับ นายนกครับมาตามนัด เรานัดเจอกันหลังขึ้นจากเกาะครับ มาถึงแยกนี้ครับแยกราชกรูดครับ แยกนี้คือแยกที่จะเข้าไปที่อำเภอพะโต๊ะ ไปออกที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรได้นะครับ ถ้าท่านใดที่ได้ชมเลาะเลลงใต้ EP 3 ก็จะเห็นว่า Thailand Touring Rider ขี่ผ่านทางเข้าฝั่งนู้นมานะครับ ก่อนที่จะไป เข้าที่เส้นละอุ่นนั่นเองครับ ในการเดินทางในวันนี้ครับ จุดหมายของผมสองคนคือ การจะกลับไป ที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยครับ ก็ขับเลาะลงใต้มาเรื่อยๆบนถนนเพชรเกษมนะครับ ถึงแยกนี้ครับ แยกนี้คือแยกที่จะเข้าไป ท่าเรือไปเกาะหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่อำเภอคุระบุรีครับ อำเภอคุระบุรีเนี่ย เมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วก็ ให้รู้ครับว่า เราเข้าสู่จังหวัดพังงาครับ โดยความที่ไปอยู่เกาะมาหลายวันครับ ผมก็อยากขี่รถสนุกๆสักหน่อยนะครับ ก็บอกนายนกว่า เดี๋ยวเราขี่ลงใต้กันไปครับ เดี๋ยวไปหาทางขี่รถที่มันขี่เพลินๆ สวยๆ ขี่กันครับ ขับลงมาจนถึงแยกนี้ครับ แยกนี้คือแยกโคกเคียนครับ แยกโคกเคียนตั้งอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ ขับมาชนสามแยกแบบนี้ครับ เราก็เลี้ยวซ้ายครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่แยกโคกเคียนเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวไปทางขวานะครับ ก็จะไปสู่ อำเภอตะกั่วป่า ผ่านเขาหลัก ลงไปที่ภูเก็ตได้นะครับ ก็เป็นเส้นที่หลายๆคนนิยมครับในการเดินทางไปภูเก็ตครับ ส่วนเรา มาทางนี้ออกจากแยกมานิดนึงครับ จะมาถึงจุดนี้ครับ จุดนี้เรียกว่า อุโมงค์ต้นไม้ ควนปักครับ วิวก็จะเป็นเนินนะครับ ถนนก็จะ วิ่งลงยาวๆนะครับ เห็นเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ แต่วันที่ผมเดินทางกลางเดือนกุมภาเนี่ย อุโมงค์ต้นไม้ผลัดใบซะแล้วครับ ก็เลยไม่เห็นเป็น อุโมงค์ต้นไม้เขียวๆใบหนาๆนะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบครับ อ้าว พี่เขาหลบให้ กดไลค์ให้เลยครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจบนถนนครับ จากป้ายก็จะเห็นว่า สุราษฎร์ธานีอีก 145 กิโลนะครับ อำเภอพนมอีก 65 กิโล อำเภอพนมเป็นอำเภอแรก ที่เราจะเข้าสู่ จังหวัดสุราษฎร์กันครับ ก็ต้องบอกว่าสมชื่ออำเภอพนมจริงๆครับ ป่าเอ่ยภูเขาเอ่ย สมบูรณ์ เขียวสดชื่นจริงๆครับ วิวสองข้างทางบนถนนหมายเลข 401 นี้ต้องบอกครับว่า สวยงามอลังการมากครับ ด้วยความที่ถนนหมายเลข 401 นี่นะครับ วิ่งไปอยู่ที่ระหว่าง อุทยานแห่งชาติ 2 แห่งครับ เรียกว่าวิ่งผ่า กลาง 2 อุทยานกันเลยครับ ที่เห็นในวิดีโอนี้ทางด้านขวาก็จะเป็น ที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติ คลองพนม นะครับ ส่วนทางด้านซ้าย ก็จะเป็นอีกอุทยานแห่งชาติหนึ่งครับ นั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติเขาสกครับ ที่เห็นป้ายทางเข้าทางด้านซ้ายนี่แหละครับ ตรงนี้ก็คือ ทางเข้าอุทยานเขาสกครับ จอดแวะ refreshment ดื่มน้ำล้างหน้ากันสักนิดหนึ่งครับ มีร้านขายน้ำตรงนี้พอดี เดี๋ยวไปกันต่อครับ ชมมาถึงตรงนี้ ต้องสอบถามคุณผู้ชมครับว่า ถนนหมายเลข 401 สวยถูกใจคุณผู้ชมไหมครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาแนะนำ เส้นทางอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักครับ จริงๆแล้ว บนถนนหมายเลข 401 นี่นะครับ มีแหล่งท่องเที่ยว ให้แวะเที่ยวแวะพัก อีกมากมายหลายแห่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหมอกภูตาจอนะครับ หรืออุทยานแห่งชาติเขาสก ที่ตอนนี้เนี่ย กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น เขื่อนเชี่ยวหลาน อันนี้ผมเชื่อว่า เอ่ยชื่อไป ต้องเป็นที่รู้จัก แน่ๆนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาเนี่ย ก็ตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 401 นี่แหละครับ แยกเข้าไปนะครับ ที่อำเภอบ้านตาขุนครับ ชื่ออำเภอบ้านตาขุนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ แต่เป็นที่ตั้งของเขื่อนรัชประภานี่แหละครับ จากนั้นนะครับ ถนนหมายเลข 401 เนี่ย ก็ยังมี จุดที่แยกไป ป่าต้นน้ำ บ้านน้ำราดนะครับ ที่น้ำใสๆนะครับ นั่นก็ กำลังฮิตเลยครับ ถนนจะพาไปเชื่อมกับถนน หมายเลข 41 ครับ เชื่อมกับถนนหมายเลข 41 จากนั้น ทางหมายเลข 401 ก็ยังจะผ่านไปถึงตัวเมืองนะครับ ผ่านไปถึงตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ยาวไปกาญจนดิษฐ์นะครับ ยาวไปจนถึงสิชลท่าศาลา เขตจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเลยครับ เป้าหมายของผมในวันนี้ คุยกับนกว่าเฮ้ยเราไปนอนกันแถวแถว ชายทะเลสักแห่งหนึ่งครับ ของอำเภอขนอม เราก็เลยเลือกใช้ เส้นทางหมายเลข 41 เพื่อจะเลี่ยงเมืองนะครับ ลงไปทางใต้แล้วก็ไปเข้าสายเซาเทิร์นนะครับสาย 44 มุ่งหน้าเข้าไป ทางขนอมกันครับ วันนั้นขับขี่อยู่อากาศร้อนๆนะครับ มีฝนโปรยปลายลงมาบ้างนี่ก็ เย็นชื่นใจคลายร้อนไปได้เยอะเลยครับ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้มารีวิว เส้นทางหมายเลข 401 ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ สำหรับในตอนหน้า เดี๋ยว Thailand Touring Rider จะกลับไปเลาะเลลงใต้ พาเพื่อนๆเที่ยวกันต่อครับ คอยติดตามชมกันนะครับ ว่าจะพาเลาะเลลงใต้ไปจนถึงไหน เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ สำหรับวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ ติดตามเราทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ๆครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกัน ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ